สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่กำลังดูอยู่ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาแล้วครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์มีไพ่สิบเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดวันจันทร์จะทำอะไรในช่วงนี้เรียกได้ว่าทำงานแล้วเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องงาน เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทจะทำอะไรในช่วงนี้ จะเห็นช่องทางเห็นโอกาสดีๆ ในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าในสิ่งที่ทำบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับไปทำงานกับที่บ้านหรือว่ากลับไปทำงานกับครอบครัวนะครับ ถ้าใครที่มีธุรกิจครอบครัว คนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ถ้าเป็นคนค้าขายนะครับ ต้องบอกว่าค้าขายดี ถ้าเป็นเซลล์ก็ต้องบอกว่าทำยอดได้ทะลุเป้า ทำยอดได้ตามเป้าตามที่ได้ตั้งใจไว้คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีออเดอร์เยอะ ขายดิบขายดี เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าขายดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา คนเกิดวันจันทร์ค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้าน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ค้าขายปังปังครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์ไพ่ราชาแห่งเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์มีจังหวะมีโอกาสจะรวยนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้จับงานหรือว่าจับโปรเจกต์บางอย่างทำให้ได้เห็นโอกาสดีๆ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ธุรกิจจะได้ขยับขยายเติบโต เจรจาตกลงต่อรองสิ่งใดจะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ใครที่อาจจะกำลังมองหาโอกาสดีๆที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองมีกิจการหรือว่าลงทุนเพื่อที่จะทำอะไรเป็นของตัวเอง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาและโอกาสนี้จะเป็นบันไดก้าวแรกที่จะพาคุณไปสู่ความร่ำรวยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์นะครับต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดวงการงานดีดวงการงานเด่นนะครับแต่จะมีคนเกิดวันจันทร์อยู่กลุ่มหนึ่งที่ดวงการงานดีกว่าคนเกิดวันจันทร์ทั่วทั่วไปได้แก่คนเกิดวันจันทร์ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าคนเกิดวันจันทร์ที่ทำธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการค้าขายที่ดินนะครับหรือว่าธุรกิจที่เป็นนายหน้านะครับเรียกได้ว่าซื้อมาขายไปดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษและคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆในเรื่องงานและเรียกได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนำพาโอกาสดีๆนำพาโอกาส แห่งความร่ำรวยมาให้กับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์ถ้าคนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่กำลังหางานอยู่สมัครงานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานมานานแล้วยังไม่ได้งาน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องงานให้กับคุณนะครับหรือว่าสมัครงานแล้วมีเกณฑ์จะได้งานนั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ใครที่กำลังเบื่องานหรือว่ารู้สึกหมดไฟในการทำงานช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้โดยเฉพาะใครที่ทำงานต่างที่ต่างแดนมีเกณฑ์ได้กลับไปทำงานที่ถิ่นฐานเดิมครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายดวงการงานเรียกได้ว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับถือได้ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ดีเอามากๆครับมีไพ่ The World ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆในเรื่องเงินให้กับคนเกิดวันจันทร์ครับไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนความโชคดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินใครที่กำลังมองหาในเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่มีเกณฑ์จะมีช่องทางมีโอกาสนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดวงการเงินการเงินจะมีรายได้ดีเป็นพิเศษคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับใครที่กำลังตั้งใจจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะกู้ได้มีเกณฑ์จะกู้ผ่านไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้มีสติในการใช้เงินมากขึ้นมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินใครที่เคยการเงินรั่วไหลหรือว่าเก็บเงินไม่อยู่เป็นลักษณะของการเงินที่เมื่อมีมากก็ใช้มากหรือมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้คนเกิดวันจันทร์จะสามารถเก็บเงินได้ดีขึ้นเก็บออมได้ดีขึ้นการเงินมั่นคงขึ้นนั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายการเงินไม่ค่อยจะรั่วไหลเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ก็ยังต้องระวังเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะเตือนคนเกิดวันจันทร์ให้ระวังในเรื่องของการโดนเบียดเบียนในเรื่องเงินจากผู้คนรอบข้างคนเกิดวันจันทร์จะต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์มีไพ่หกคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นเงินก้อนใดที่รอคอยไว้เงินก้อนใดที่หวังไว้มีเกณฑ์จะได้มีเกณฑ์จะสมหวังใครที่มีคดีความแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะชนะคดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นมากครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายมีไพ่ The World ขึ้นมาไพ่ใบนี้เป็นหนึ่งในสี่ใบที่จะพูดถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือว่ามีแจ็คพอตใหญ่ มาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินคนเกิดวันจันทร์ เมื่อคนเกิดวันจันทร์นั้นเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีได้เลยนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย โชคลาภจะมาผ่านการเดินทาง หรือผ่านการอำนวยพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรได้เลยนะครับ โชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาก็ส่วนหนึ่ง และส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมา เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ไม่ค่อยได้สร้างกุศล ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญ สร้างกุศลเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะครับ คนเกิดวันจันทร์เมื่อถึงเวลาจะมีโชคลาภ โชคลาภนั้นจะมาเยี่ยมเยียนคุณครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ผ่านพ้นไปนะครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่าดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ มีไพ่ The Hangman ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับ ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานด้านลบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ดูจะไม่สดใสนักนะครับ ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่มีไพ่สามดาบขึ้นมาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการไปเจอคนมีแฟนแล้ว ไปเจอคนมีเจ้าของแล้ว หรือว่าไปเจอคนมีครอบครัวแล้ว หรือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ต้องไปเจอคนที่มีโลกสองใบ คบคนสองคนในเวลาเดียวกัน คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดีนะครับ รวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาได้คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ตั้งสติให้ดีนะครับ ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นเปิดตาเปิดใจให้กว้างนะครับ มองทะลุให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ประคับประคองตัวเองก้าวข้ามผ่านช่วงเวลา สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปให้ได้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว เตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามครับ ปัญหารักสามเศร้า ความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนหรือว่าซับซ้อนมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับ ไพ่ The Hangman จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นอาจจะโดนทำลายความเชื่อใจจากคนรักครับ คนรักทำลายความเชื่อใจที่คุณนั้นมีให้กับเขาหรือเธอคนนั้น นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ต่างๆ ที่อาจจะถาโถมเข้ามาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ แล้วนำพาคุณ ไปสู่การเลิกลาได้คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่เปิดนะครับ คิดจะรักใครชอบใครมักจะมีอุปสรรคมีปัญหา บางคนยัง move on จากความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าไม่ได้ เลยยังเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้สักทีนั่นเอง คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้น ได้พบได้เจอกับความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ ขอให้ใช้หัวใจและสติควบคู่กันไปในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ หากเจอปัญหาใดก็แก้ไขด้วยสติและรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นด้วยปัญญานะครับ แล้วก็ขอให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์นั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทัก ไลน์ ไอ ดี แล้วก็สอบถามค่าครูนะครับ คนเกิดวันจันทร์ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเรานั้นลิขิตเอง และคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเราเลือกทางเดินของเราได้เสมอนะครับ คนเกิดวันจันทร์และจงเลือกให้ดีครับ คนเกิดวันจันทร์ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า